สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้ามาได้ไงเนี่ยแค่เปิดเรื่องห้องเอง
เอาก็เลขห้องไงบนซ้ายก็ต้องเข้าได้สิ
เออพี่หนูจะบอกอะไรให้ฟังปะ
เอาเอาบอกอะไรฟังอ่ะ
พี่ดูกางเกงหนูดิ
อ่ะ
สิบเพชรเองออก
โอเคเธอชื่ออะไร
ชื่อเดียค่ะแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
เราชื่อม่อน
พี่วันนี้เป็นวันเป็นวันเป็นวันที่ดีของหนูมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สุ่มไปอ่ะได้นี่ด้วยบัตรสร้างห้องเอ้ย บัตรเปลี่ยนชื่อ
เดียอายุเท่าไหร่
เดือนอายุสิบเจ็ดเองพี่เท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดเราสิบแปดใกล้ๆกันเดียอยู่จังหวัดไหน
เดียอยู่กรุงเทพแล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
เราอยู่ขอนแก่น
แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ยยังไม่บอกหนูเลย
ก็บอกว่าชื่อม่อนฮัลโหล
เออลืมขอโทษทีได้ปะล่ะ
เอ้า จบแล้ว
ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมล่ะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับถ้าเป็นเดียเราไม่ว่าหรอก
โอ้ย
แล้วแล้วแฟนเดียไปไหน
เดี๋ยวไม่มีแฟนอ่ะบี้ทำไงได้อ่ะ
มีมีใครมาจีบเปล่า
ไม่มีใครมาจีบเลย
แสดงว่าไม่สวย
ไม่อ่ะสวยแต่คนแล้วก็เลยไม่กล้ามาจีบไง
อ้าว อะไรนะ
หนูสวยไงคนก็เลยไม่กล้ามาจีบ
สวยต้องมีคนมาจีบดี
ก็หนูสวยเกินไง
<laughs> อ๋อสวยเกิน แล้วอันนี้เรียนอยู่หรือยังไงเนี่ย
เรียนอยู่ค่ะ
มห้า
ใช่ค่ะ
เรียนเรียนสายอะไรมห้า
สายไฟ
สายไฟแฮะคนละสาย
เรียนสายวิทย์คณิต
เฮ้ยได้ได้เรียนเปล่าฟิสิกส์อะ
เรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ
เราเราไม่เก่งหรอกฟิสิกส์แต่เรื่องโรแมนติกขอให้บอก
เดเดอร์
เดียเดียชอบวิชาอะไร
วิชาวิชาภาษาอังกฤษมาก
เฮ้ยแสดงว่า speak English
ไม่อ่ะ
อ้าว
เดียเดียเรียนได้นะเว้ยเดียอ่านได้แต่เดียแปลไม่ได้
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีตอ
อืม ถือว่าไปได้ไปได้ เอาขำเราจะนอนกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวประมาณไม่เกินเที่ยงคืนน่ะก็นอนเพราะพรุ่งนี้ไปเรียน
เราเราแบบมีมีสเปคไหม
อ๋ออ๋อสเปคเหรอไม่อะหนูชอบผู้ชายที่แบบว่าคุยด้วยแล้วสบายใจคุยด้วยแล้วมีความสุข
แค่นี้เลย
ใช่เขาแบบว่าสามารถเป็น
อ้าว
safe zone ให้เราได้อะ
นี่เอาเป็น safe zone หรือว่าเป็นได้แค่ friend zone
ไม่ friend ดิแฟน
<laughs> อ๋อแฟน แล้วเราเคยมีแฟนเปล่า
ใครมีแฟนเล่าเราเราไปเล่า
อันนี้คือเจอกันที่ไหน
เลิกไปไหม
ที่โรงเรียนไหม
ไม่
เจอกันในเกมเหรอ
เจอกันเนาะในเฟซไง
อ๋อในเฟซ เราเลิกกันทำไมอ่ะ
อืม เขาไปมีคนใหม่
โอ้แย่ว่ะพวกเนี้ยเจ้าชู้
เขาไปมีกิ๊กปุ๊บเขาบอกหนูว่า หนูอย่าเพิ่งไปมีใครนะให้รอเขาก่อน
เอ้า <laughs> อะไรวะนะ
เออเขาบอกหนูอย่างเงี้ย
ใครมันจะรอวะ
แต่ว่า
มันแบบมันเก็บเราไว้เงี้ย เธอชื่ออะไร
ชื่อออนค่ะ
ชื่อออนอายุ
สิบเก้า
เฮ้ยสิบเก้าเป็นพี่เราเราเรียกพี่ละกัน
ไม่ใช่ละ
พี่ออนอยู่จังหวัดไหน
เป็นคนลาวค่ะ
เป็นคนลาวสบายดี
สบายดี
อยู่แขวงใดล่ะ
แข่งสวรรค์
สวรรณเขตอีกแล้วตีโอเป็นตาคนหลายเนาะ
อุ้ย
แล้วพี่ออนมีผู้บ่าวไป
ไม่มี
ไม่มีตีจีบได้บ่
แล้วแต่
แล้วแต่เอา งั้นไม่จีบแล้ว
โอเคโอเคเลย พี่อยู่จังหวัดอะไรอะ
อยู่กรุงเทพอยู่ลาวมีอีหยังแซ่บๆแน่
ส้มตำ
บ่บ่เอา
อืมไม่รู้
เอ้า เจ้าคนลาวแท้บ่นี่
นั่นก็แซ่บเบิร์ดทันละ
แซ่บเบิดติเจ้าเจ้าแซ่บบ่
ต้องมาลอง
โอ้ยเดี๋ยวสิไปลองซิมเบิง
โอเคโอเค
เบิงทรงเป็นตาเหนียวอะ
เอาเอาคือเฝ้าแบบนี้ เจ้าคือเฝ้าแบบนี้
แบบเป็นแต่เป็นแต่ยำบ่ขาด อันมื้อแลงเนี่ยเจ้ากินอีหยังมา
บ่ได้กินลดทุนอยู่
เจ้าย่านย่านอ้วนติ
แมน
เจ้าเจ้าหนักเท่าใด
พี่อย่าไปถามเขานะแบบเนี้ย
สิถาม
บ่บอกหรอก
โอ้ย บอกแน่
บ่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 
บอกแน่เอื่อยอ้อน
บ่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 
เจ้าเจ้าสูงเท่าใด
ร้อยห้าสิบเอง
ร้อยห้าสิบหนึ่ง
พี่จริงๆหนูไม่ได้ชื่อออนนะ
ชื่ออีหยังเอา
รัน
อีหยังก็
ชื่อรัน
โอเคเอื่อยเอื่อยลั่นแล้วอันไอดีไผเนี่ยออนจ้าเนี่ย
ไอดีหนูนี่แหละ
เอ้า แล้วใครคือออนน่ะ
ช่างขึ้นมาเองไงเข้าใจเปล่า
จริงเปล่าแล้วเจ้าเคยมีผู้บ่าวบ่
เคย
เลิกเฮ็ดหยังล่ะ
ก็เขามีคนใหม่ก็เลิกต้นเนาะ
โอ้ยเขาเจ้าชู้อีกแล้ว
เขาอะเจ้าชู้ ไม่ไหวเลยเนาะ
เขาเจ้าชู้แต่ค่อยบ่เจ้าชู้เด้อ
เดเดอร์
อันเป็นคนในเกมบ่
รวมกันเลยค่ะชีวิตจริงกับในเกมเหมือนกันเลย
บ่แบบคนล่าสุดเนี่ย
อ๋อคนล่าสุดอยู่ ใกล้ๆกัน
ก็คือชีวิตจริง
ใช่
ไปไปจีบกันจังได
คือทำงานด้วยกัน
อ๋อเอื้อยเฮ็ดงานแล้ว
อยู่ไทย
เอ้าอ๋อตอนนี้เอื้อยอยู่ไทย
แมนตอนนี้ข่อยอยู่ไทย
จังหวัดใด
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพติโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปหาเด้อ
<laughs> ว่าต้องมาหรอก
<laughs> เอ้าอ๋อเป็นทำงานทำงานหยังทำได้บ่
เย็บผ้า
เย็บผ้าตี
แมน
มาเย็บเย็บใจค่อยได้บ่ได้ยินเสียงเอื้อยเราใจจะขาด
อ๋อเสียงแบบไหนมันแบบเสียงคือผู้ชาย
เสียงเป็นตาฮัก
เอ้ยขาคนหักอยู่
โอ้ยตี
แมน
หาต่อไปเด้อ
เอาโอเคโอเค
แล้วเจ้าอยู่น้ำไผ่นี่มาอยู่ไทยนี่
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่ แม่อันก็เฮ็ดงานอยู่ไทย
แม่นแล้ว
อันมีมีวิธีจีบสาวลาวบ่
อืม คิดก่อน บ่มี
บ่มี คันคันพาสาวลาวไปอันจำปลาแดกนี่ได้บ่
ได้ได้
โอ้ยสาวลาวมักเนาะ
อืมยกเว้น
เจ้า ยกเว้นอิหยัง
บ่มี
เจ้าเจ้ามักบ่ปลาแดกอะ
มักคือกันหั้นแหละ
มักคือกันติโอ้ยมันแซ่บเนาะ อันเจ้าบ่มีหยังสิถามข้อยเต
บ่
เอ้า
น้องมีผู้สาวแล้วบ่
บ่โสดโสด
บ่แม่นโสดแต่ตอนนี้บ่
โสดตลอดนั่นล่ะถ้าถ้าเอื้อยลั่นอยู่
ว้ายตายแล้ว
เจ้าเปิดเลขทีมเฮ็ดหยัง
ก็เปิดคุยกันหั้นแหละ
ถ้าถ้าผู้บ่าวแม่นบ่
แม่นบ่แม่น
เอาสิแม่นหรือบ่แม่นวะถ้าถ้าข่อยแม่นบ่
แม่นแล้วจะเข้ามาคนแรกโลด
เฮ้ย
สิออกแล้ว
ฮะสิออกแล้วสิไปแล้วติ
ไปแล้วแม่
สวัสดีครับ
ดีครับ
นายนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อ I am ครับ
ชื่อ I am
อะอะอะครับ
R M
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ดครับเพื่อนล่ะเพื่อนล่ะเพื่อนอายุแบบ
สิบเจ็ด เราอายุสิบแปด
เราเป็นคนที่ไหนอะเพื่อน
เราอยู่ขอนแก่น
โอ้คนอีสานตัวนี้
แมนแล้วนายล่ะ
คนปาจีนแต่พูดอีสานได้
ปาจีนอ๋อเว้าได้
แม่นแล้วเว้าได้แม่นแล้ว
ทำไมเว้าได้
เฮาเฮา มาจาก ภาคอีสาน
มาจากอีสาน
แม่นแล้ว
แต่ก่อนอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดหยังน้อลืมละ
โอ้ลืมแล้วโอเคบ่เป็นหยัง
ตอนมันอยู่อยู่อยู่ตอนน้อย
แล้วแล้วอันแฟนเจ้าไปใส่
ๆโอ้บ่มีหรอกครับนอนแล้วนอนแล้ว
เอาเอานอนแล้วเอาเมื่อกี้บอกบ่มีเอาสรุปจังใด
บ่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันติดมันบ่มีบ่มีแฟนแต่บ่แม่นแฟนเข้าใจบ่คนคุยซื่อ
อ๋อยังยังคุยกันอยู่
ๆแม่นคุยกันได้แบบ
คุยจากคนล่ะ
คนเดียวคนเดียวครับคนเดียว
อ๋อ
บ่ได้หลายใจปานนั้น
คุยคุยกันโดนไป
เกือบเดือนเกือบสิเดือนแล้วล่ะ
อันพ้อกันในเกมบ่
บ่เจอกัน
ในเฟซ
แม่นแล้วเจอกันในเฟซ
ไผจีบไผก่อน
ยังยังบ่ทันจีบยังบ่ทันจีบคุยซื่อๆคุยอยู่คุยอยู่
ก็นั่นล่ะไผอันไผทักมาก่อนเอา
เขาเขาเขาทักมาเขาทักมา
เขาทักมาติ
แม่น
เขาน่าฮักบ่เอาปรับทีมเฮ็ดหยัง
อ๋อเดี๋ยวๆเซิ้งเซิ้งเซิ้งผู้สาวไงเซิ้งผู้สาว
เซิร์ผู้สาวติผู้สาวผู้สาวบ้านใด
ผู้สาว นี่เดี๋ยวผู้สาวผู้สาวผู้สาว
สวัสดีครับผู้สาว
ผู้สาวมาเปิดไมค์ตัว
ฮาว่า
เฮ้ยผู้สาว
เอื้อยเอื้อยกิบ
นี่
ฮาว่าไง
เขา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 อายุคือข่อยเขาอายุคือผม
โอ้ยเอิ้นเอื้อยนั่นล่ะเอื้อยเอื้อยกิบอยู่จังหวัดใด
เป็นคนประจวบครับ
เอาเราเอื้อยเอื้อยกิบหมู่ไปใส่เบิด
โดนทิ้งหมดแล้วครับ
เราแฟนเจ้าเด้
โดนทิ้งเหมือนกันครับ
โอ้ยเป็นแต่เศร้าเอาไปแล้วเอา
เอ้า
โดนทิ้งก็ไปเนาะโอ้ เอาเอาจังซี่เจ้ามักสเปคแบบใด
เฮ้ยผมจั่งใดก็ได้ผมคบคนที่ใจบ่ได้แบบสเปกจั่งใดก็ได้
ก็นั่นล่ะนิสัยอ่ะเจ้ามักแบบใด
นิ นิสัยแบบบ่เจ้าชู้จั่งซี้บ่คุยนำคนอื่นจั่งซี้
โอเคบ่เจ้าชู้บ่หลายใจ เอาจังซี่เจ้าโตขึ้นอยากเป็นหยัง
ฮะ
แบบอาชีพในฝันน่ะเจ้ามีบ่
นักบอลนั่นตั่ว
นักบอลติวู้ยเป็นตาเตะบอลเก่งคักเจ้าเป็นตำแหน่งใด
เล่นได้เบิด
แบบว่าเล่นบอลเนี่ยมันต้องเฮ็ดแต้มแล้วคันสิหอมแก้มต้องเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ด เฮ็ดใจซะเขาบ่ให้หอมดอก
โอ้แล้วเจ้าเคยมีแฟนบ่
เคยมีอยู่
เลิกเฮ็ดหยัง
ฮะ
เลิกเฮ็ดหยัง
มันด่าหลาย หนวกหูมัน
โอ้มันด่าหลายติ
เออ ด่าเบิดมื้อเบิดวัน ด่าฮอดพ่อฮอดแม่พู้น
เอาอันนี้คือไปพ้อกันอยู่ใด
อยู่โรงเรียน
โอ้อยู่โรงเรียนเลยติแต่มันด่าเฮาหลายเสียงดัง
เออบางทีก็บางบางทีก็ตบหัวบางทีมันก็ต่อยนักเลงโพด
เอาหมายถึงอยู่ซื่อๆมันก็มาตบจังเสีย
เออ
โอ้
โอ้ตบทีโอ้ย
เกินไปเป็นอันอายุเท่าใด
เท่ากันนี่ล่ะอยู่มอเดียวกันนี่ล่ะปีนี้ล่ะ
ห้องเดียวกัน
แม่น
โอ้เป็นหมู่กันเด
เลิกเลิกคุยกันได้เดือนที่แล้วเออเลิกคุยกันเดือนที่แล้ว
เอาซุมื้อนี้ก็ยังเห็นพ่อหน้าเขาอยู่
เออพออยู่
แต่เลิกไปแล้ว
แม่นแม่นเลิกไปแล้ว
แล้วไผเขาเพิ่นมาจีบติ
เพิ่นมาคุยนำ
อ่าแต่ตอนแรกยังบ่เป็นจังซี่
แม่นตอนแรกก็แบบ
ตอนแรกก็เป็นตาฮัก
ยังบ่มีตบบ่มีตีพอหลัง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 ไปก็โบ๊ะโบ๊ะเลย
อ๋อเพิ่นเปลี่ยนไป
แม่นนักเลงเกินแบบ
เออนักเลงเกินโอ้บ่เป็นอันกุลสตรีเลย
บ่สมกับเป็นผู้หญิงเลยอะ
สายสายห้าวติ
เขามีแต่แก๊งนักเลงนักเลงจั่งซี้อะนะแบบหมู่เขาอะนะ
โอ้เพิ่นไปอยู่กับแก๊ง
เออ
เจ้าก็เบิ่งให้มันดีๆแน่
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปละเด้อ
เจ้าสิไปไปนอนแล้วติ
แม่นแม่นแม่น
โอเคฝันดีเด้อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคเด้อครับถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอยแหน่เด้อมื้อนี้คอยต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ ฮักเจ้าเด้อ